จักนาทีแล้วนี่สิบแปดสิบเก้านาที เจ็ดโมงสิบเก้านาทีเอานั่งบาดเนี่ยนั่งนิ่ง นั่งสมาธิ เฮ็ดใจให้มันสบายเฮ็ดให้มันดีดีสามอย่าง พูดดี คำเว้าคำจาดีคำเว้าคำจามีประโยชน์ คิดดีพูดดี ทำดี สามอย่างดีให้มันได้สามอย่างแต่ละมื้อเฮ็ดอีหยังก็ให้มันดี ดีสามอย่าง แนวใดมันสิ บ่ดีก็เบิ่งเอาเอามาพิจารณาเอาก่อนสิเว้าจังว่าเพิ่นว่าให้มีสติ ก่อนสิคิดก็ว่าให้มีสติความคิดนี่มัน ไปไวไปไกลไปบ่มีแนวควบคุม คำเอาการกระทำนี่มันก็ยัง บ่มีสติก็ยังมีผู้ควบคุมอยู่มีกฎหมายมีบ้านเมืองมีกฎกติกาสังคมมีแนวนั้นแนวนี้มาบังคับแต่ว่าใจเนี่ยมันบ่มีบ่มีตัวคุมมีแต่กรรม กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สิ่งที่เฮ็ดให้เกิดผลเกิด บาปเกิดบุญสิ่งที่เฮ็ดให้ โทษให้คุณก็คือกรรม เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม กรรมก็เลยเป็นทั้งกรรมดี กรรมเป็นทั้งกรรมบ่ดี กรรมสิเป็นผู้ให้ผลเพิ่นว่า อันใดที่มันผิดจากไปจากกรรมนี่คือสิบ่มี สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนี่บ่มีผู้อื่นสิผิดแปลกไปจากกรรมได้ สัตว์โลก ทุกคนได้รับผลของกรรมจากของเบิดเฮ็ดอีหยังก็เลยห่วงก็เลยต้องบอกต้องเลยต้องชี้เนี่ยว่าให้เฮ็ดดีดีไว้เพราะว่าเฮาสิทั้งรับผลเฮาทั้งสิเป็น ญาติเป็นปฏิสัมพันธ์เป็นนั่นเป็นนี่ อยู่นำกันนี่แม่นเบิด เรื่องของกรรมเรื่องของ แนวสิติดต่อติดตามเฮาไปแนวสิติดต่อภพต่อชาติกรรมเล็กกรรมน้อยคันมันพอเบิดก็สิเบิดกันอยู่นี่ถ้ามันบ่เบิดก็สิ ยากกันอยู่นี่ละต่อข้ามภพข้ามชาติดึงกันจ้องกันไปเห็นบ่อัน นางยักษ์กับอันกินลูกกันไปฆ่าลูกกันไปกันมาญาติแย่งกันไปจนมาพ้อพระพุทธเจ้าจึงระงับดับ การจองเวรกรรมต้องละเวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวรกันมันจังอยู่เฮานี่บ่มีเครื่องรู้บ่มีญาณเครื่องรู้มันสิไประงับกันหม่องใดมันสิไปหยุดกันหม่องใดกรรมเฮาสิไปหยุดอยู่บ่อนใดกรรมเล็กกรรมน้อยเศษกรรมอยู่หั่นอยู่นี่สิไปจบกันหม่องใดสิไปใช้กันอยู่หม่องใด แต่ว่าเพิ่นพยายามบ่ให้มีกรรมบ่มีหยังติดต่อกันกรรมที่มันบ่ดีติดต่อกันมันบ่อยากผู้ใดอยากพบอยากพ้อเพราะว่ากรรมบ่ดีให้มันให้ผลทุกข์ขึ้นมาอ่ามันทุกข์ในจิตในใจทุกข์ทั้งร่างกายทุกข์ทั้งนั้นทั้งนี้ จังว่าแนะนำให้เฮ็ดกรรมดีเพราะว่ากรรมดีมัน ให้สุขก็เลยให้เฮ็ดกรรมดีไว้พระพุทธเจ้าก็มาสอนให้บรรเทาทุกข์ออกโดยการเฮ็ดสร้างของดีสร้างกรรมดี คันสร้างกรรมชั่วมันสิทุกข์ตื่มมันสิทุกข์ซ้ำเจ้าของลงไปอีก ลดลงเจ้าของลงไปอีกคันเฮ็ดจังไดมันจังสิ ฟื้นขึ้นมาได้บ่บรรเทาทุกข์บรรเทาโศกได้แนวนี่อันนี้ บอกทางสี่เนี่ยบอกทางหลุดทางพ้นไปอีกบ่แม่นว่าบรรเทาซื่อๆเฮ็ดให้หลุดพ้นเฮ็ดให้จางหายออกไปอีกอันนี้เป็นคุณของศาสนาคุณของบุญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จังว่าเฮาได้เฮ็ดประพฤติปฏิบัติตามแต่ละมื้อแต่ละเว้น การเชื่อฟังผู้ใหญ่มันก็เป็นบุญที่ที่ว่ามาเป็นจังเป็นจังเป็นจังบุญเพราะว่าเคยเห็นเคยหูเคยสัมผัสเคยนั่นเคยนี่ก็สืบทอดสืบต่อกันมาบางคนบ่ทันได้ฮู้ได้เห็นก็เห็นเป็นตัวอย่าง <coughs> แนวนั้นแนวนี้ขึ้นมานี่แหละเป็นอยู่ ของโลกของเฮาของสังคมของเฮานะความเป็นอยู่ของโลกความเป็นอยู่ของสังคมของบ้านเมืองของเฮามันควรสิเป็นจังซั่นจังซี่กันได้แนะนำกันได้บอกได้ว่ากันเพื่อเป็นหยังเพื่อว่าบ่อยากให้ไปเป็นทุกข์ด้วยความเมตตาเมตตาพระเมตตาเมตตาของพระพุทธเจ้า พระเมตตาพระ สอนให้เมตตาต่อกันพร้อมเมตตากรุณาอีกมุทิตาอุเบกขาสอนต่อกันของเออมันเป็นจังไดมันจังสิบ่เกี่ยวข้องกันในทางที่บ่ดีให้มันเกี่ยวข้องกันในทางที่ดีได้บ่ซั่นตัวเฮาก็มาเฮ็ดมาปรับปรุงมาประยุกต์ใช้เนี่ยการนำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันมันมีอยู่ตลอดบ่ต้องไปเชื่อแนวนั้นแนวนี้เชื่อหลักธรรมเชื่อหลักศาสนาเพิ่นพาว่าจังซั่นจังซี่นี่ล่ะเพิ่นบอกแต่แนวดีๆไว้บ่แม่นว่าสิเป็นบอกแนวงมงายแนวอ่อนวอนจังซั่นจังซี่สิไปเฮ็ดแบบนั้นมันจังซั่นซี่มันบ่มีมันบ่มีแนวงมงายในศาสนาพุทธมันมีแต่หลักของความจริงอ่ะมีเหตุ แล้วก็มีผลนะมีผลแล้วก็มีเหตุต่อเนื่องกันออกมาจังซี่ล่ะจังว่า จะเอิ้นว่าหลักศาสนาที่ใกล้เคียงกับวิทยาศาสตร์มีเหตุมีผลมีต้นปลายสาเหตุมีที่มามีสาเหตุมีการ แต่ว่าบ่มีสมมติฐาน ชี้ชัดไปโลดว่า ทุกข์มันมาจากความอยากโลดบ่ต้องสมมติฐานว่าทุกข์เกิดจากหยังบ่ได้สมมติฐานอยากบอกโลดว่าทุกข์มันเกิดมาจากแบบนี้อันนี้ก็เป็นอีกแนวนึงทุกข์มันเกิดมาจากความอยากอยากแนวนั้นแนวนี้ทุกข์มันเกิดมาจากใจ สุขมันก็สิเกิดจากใจเหตุ อย่างทำอันใดเกิดขึ้นที่เหตุแล้วก็ดับลงที่เหตุก็เป็นจังซี่ล่ะเกิดขึ้นที่เหตุก็คือเกิดขึ้นที่ใจ พระสารีบุตรถาม อย่างปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เพิ่นสอนมาจังไดเพิ่นว่าบ่ฮู้บ่เห็นธรรมหลายอืมตถาคตอ่าศาสดาของเฮาสอนว่าธรรมอันใดเกิดขึ้นที่เหตุแล้วก็ ดับลงที่เหตุก็คือ ทุกข์ก็เกิดขึ้นที่ใจก็ดับลงที่ใจสุขก็เกิดขึ้นที่ใจนี่ล่ะดับลงที่ใจที่สิเป็นอีหยังก็อยู่นำกันนี่อยู่ใน ก้อนเดียวกันอยู่ในใจนำกันนี่จะว่าให้ระวังรักษาจิตรักษาใจว่าว่าเฮ็ดว่าไปเฮ็ดผลทางใจก็คือกรรมต่อเนื่องลงไปนี่ล่ะ เฮามาเห็นมาฮู้สภาพความเป็นอยู่ เบิ่งเมืองบ้านมีของเด็กน้อยของนักเรียนของลูกหลานบ้านเฮามา ติดต่อมา โพดไปขอ ความช่วยเหลืออันนี้ก็เป็นกรรมของเขาเจ้านั่นแหละกรรมแนวใดแนวหนึ่งเขาเจ้าเคยเฮ็ดร่วมกันมากับผู้คู่กรรมเขาเจ้า ผู้สร้างบาปสร้างกรรมหลายก็มีคู่กัดคู่เวรได้หลาย ผู้บ่มี บางบางนะพอสดใสไปเรื่อยผู้หายไปเรื่อยก็อันนี้ค่อยจางหายไปจังว่า เพิ่นบ่ให้เป็นหนี้เป็นหนี้กรรมกันต่อกันมันสิชดใช้กันบ่เบิดเป็นหนี้กรรมเป็นนั่นเป็นหนี้เรื่องของกรรม มาขอ อีหยังล่ะอุบัติเหตุตั้งแต่เดือน กุมมกราติต้นเดือนปลายเดือนมกราจนว่าเท่าซุมื้อนี่บ่มีรายได้ขาขาหัก พ่อแม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของลำบากความลำบากความทุกข์ความยาก ลูกหลานมาเข้าโรงเรียนอยู่sisaengthamนี่ก็อยากเข้าโรงเรียนต่อถึงมาเข้าม สี่ก็ยังสิบ่มีเสื้อผ้าบ่มีแนวนั้นแนวอยู่แนวกินอยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความลำบากเป็นเรื่องของกรรมเขาเจ้าที่มันได้ต่อเนื่องกันขึ้นมาที่มันติดตามกันขึ้นมาก็ช่วยเหลือไปในเบื้องต้นก็คือให้ อืม ไปเฮ็ดเป็นเรื่องของค่า ค่าใช้จ่าย ค่ารักษาบ่แสนสองคนละหกหมื่น ยืมเงินยืมเงินดอกยืมเงินหยังเข้าไปอีก ไปซื้อ น้ำมันไปหาค่ารถค่าเรือค่าเดินทางไปอีกมาสี่หมื่นเบิดเสร็จก็ไปสิไปแสนหกเข้าไปแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ลำบากรถล่ารถซ่อมรถเรือแนวนั้นแนวนี้บ่มีแนวอยู่แนวกินกัน ถามลูกหลานนักเรียนว่าอยู่กินแนวใดก็ว่า มื้อใดมีเงินเนี่ยก็ได้ซื้อไข่ต้มให้ ให้พ่อกินอืมแต่ก็ไข่เนี่ยแต่ว่าแม่นี่ได้ใส่แพมเพิร์สจนบ่มีเงินบ่มีทองใส่ก็ ลำบากหลายถามว่าเสื้อผ้ามีบ่ก็ มีแต่ชุดนักเรียน <coughs> ขาดชุดพละขาดนั่นขาดนี่ก็เลยได้เตรียมไว้ให้สงเคราะห์สงหากันไป ของกินเขาเจ้า เอ่อเอามาถวายเอามาบริจาคไว้โรงเรียนก็ว่าให้เตรียมคัดออกไปแบ่งออกไปให้อยู่ให้กินเพราะได้บรรเทาทุกข์เพราะได้บรรเทา มีช่วงหายใจเนี่ยทุกข์บีบคั้นหลายก็ได้ใครตัวมันเป็นผู้เป็นคนมานักเรียนก็ได้มันยังเรียนจบอยู่จบมสามมาแล้วก็ว่าอยากต่อมสี่อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตเขานะเป็นผู้ยาผู้ยิ่งบ่มีการเรียนการศึกษาก็ บ่มีหยังไปได้ลูกได้ผัวก็เอาชีวิตไปฝากถิ่มไปนำลูกนำผัวแล้วก็เบิด คันผัวพอมีอนาคตเนี่ยก็สิไข้เนี่ยคันผัวบ่มีอนาคตก็ อุ้มลูกตะยะตะยะมานี่แต่ขอน้ำมนต์เนี่ยหลวงพ่อพอได้ เฮ็ด ลูกคนเป็นไข้อยู่นี่แหละมันเดือด เป็นไปจังซี่ล่ะอันนี้ก็การศึกษาก็ช่วยยกระดับ ชีวิตของคนขึ้นการศึกษาก็ช่วยยกระดับอ่า ความคิด ความคิดความอ่านแนวคิดจังซี่ขึ้นก็ได้หลายอันนี้ก็ว่าจะส่งเสริมกันไป จะติดต่อคุณหมอให้เพิ่นเอามาเบิ่งให้มาดูแลให้ว่าเป็นจังไดเฮ็ดกายภาพได้บ่เพราะว่ากระดูกเชิงกรานหักแล้วก็ยากกระดูกหักนี่เบิดไปยากมายากแล้วอันต่อไปก็คือสิ ให้ทาง อื่นเพิ่นมาซอยเหลือเบื้องต้นก็รับบริจาคมาก็อาจสิใช้หนี้ให้เขาเจ้าก่อน เอามีเงินให้ไปใช้หนี้ซะก่อนมันจังบ่ ติดภพติดชาติกันไป ติดติดหนี้อยู่นี่มันบ่แม่นติดภพติดชาติซื่อๆมันติดดอกเบี้ยขึ้นไปนำก็ลำบากไปนำอันนี้ก็ถือว่าเป็นความทุกข์ความยาก อินะทานังทุกขังโลเกการกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก ทั้งทุกข์ทั้งเจ็บทั้งไข้ทั้งหาเงินหาทองบ่ได้ทั้งทุกข์มาเป็นหนี้เป็นหยังเป็นสินนี่ก็สิถือว่าได้ซอยเหลือกันลูกหลานนักเรียนโรงเรียน sisaengthamschool กันซอยเหลือกันไปได้นั่นเหมือนพ่อแม่มันบ่เคยเข้าวัดเข้าว่ากับบ่ได้เป็นหยังละแต่ว่าลูกมันเคยมาอยู่กันซอยเหลือกันไปอันนี้ก็เป็นการสงเคราะห์สงหากัน เมตตากรุณาต่อกันทั้งน้ำใจผู้นั้นผู้นี้ซอยหลั่งไหลเข้ามาผู้ท่านผู้นี้ก็มาถามข้าวถามข้าวกันเออซอยกันไปการแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกท่วนหน้ากันเถิด โอ้ย สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัจจิโตสัมภเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวา
ทนาเส
เดสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง เป็นอย่างว่างะ